สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเดือนนี้นะครับ ครั้งที่แล้วผมได้พูดถึงภาพรวมของ Laudato si ทั้งหมด ซึ่งในครั้งนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของภาคปฏิบัติ ซึ่งในภาคปฏิบัตินั้นเราก็ได้ลงไปสู่ภาคปฏิบัติสู่เด็กและเยาวชน ตามศูนย์ต่างๆของมิสซังเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการสืบเนื่องมาจากปีที่แล้วมีการชุมนุมเยาวชนโลกที่ประเทศปานามา แล้วในการชุมนุมครั้งนั้นก็มีแถลงการร่วมของเยาวชน ที่จะช่วยการปกป้องดูแลแผ่นดินโลกใบนี้ของเรา ฉะนั้นเพื่อให้ตอบสนองต่อแถลงการนั้นทางแผนกต่างๆของมิสซังเชียงใหม่ ก็ได้ร่วมกันให้เยาวชนแต่ละศูนย์ได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาแผ่นดินโลกบ้านส่วนรวมของเรา ซึ่งในครั้งนี้กิจกรรมที่จะลงไปทำกับเด็กตามศูนย์ต่างๆนั้นก็จะมีที่ศูนย์อมก๋อย ที่ศูนย์แม่ละน้อย ศูนย์แม่ปอน แล้วก็ที่ศูนย์ดอยทอง บ้านนิรมนดอยทองนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มที่ศูนย์อมก๋อย เราก็ได้เข้าไปเมื่อวันที่แปดสิงหาคม ก็มีฝ่ายแพร่ธรรมฝ่ายสังคมพัฒนา ก็ได้เข้าไปร่วมกับคุณพ่อบุญเลิศ เจ้าอาวาสวัดอมก๋อยและคุณพ่อพ่อหนูซิสเตอร์ ครูคำสอนที่อยู่ในอมก๋อย แล้วก็มีผู้นำชาวบ้านที่มาจากขุนแปะ ก็มาทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้าน โดยเราเริ่มด้วยการสวดภาวนาที่หน้าถ้ำแม่พระ และจากนั้นเราก็ไปปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเราก็ไปทำปุ๋ย ส่วนผู้ปกครองก็ได้มาช่วยตัดหญ้าทำความสะอาดบริเวณอรอบศูนย์ ส่วนเด็กๆนักเรียนที่เป็นลูกหลานก็มาทำรวบรวมหญ้าที่ตัดแล้วก็มาทำเป็นปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยที่เราทำนั้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก เพื่อที่จะไว้ใช้ในศูนย์ที่อมก๋อยนะครับ กิจกรรมที่สองก็คือเรื่องของการการทำฮอร์โมนไข่ ซึ่งมีฮอร์โมนอยู่หลายชนิด แต่ละสูตรนั้นก็มีความแตกต่างกัน ก็มี องค์ประกอบที่ ทำให้เกิดฮอร์โมนที่จะไปบำรุงใบ พืชผัก แล้วก็มีฮอร์โมน ที่ ไปเสริม ราก เสริมผลอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นวิทยากรที่มาให้ความรู้ และที่สำคัญที่สุดก็คือการผลิต สาร ไล่แมลง สมุนไพรฆ่าหญ้า ซึ่งเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ใช้ ยาฆ่าหญ้า เพราะมันจะมีผลกระทบต่อดินต่อน้ำและสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ให้ลูกหลานที่อยู่ตามศูนย์ต่างๆเนี้ย ได้มาทำปุ๋ยเองเพื่อจะใช้ แล้วก็จะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะครับ อันนี้ที่ศูนย์อมก๋อย แล้วหลังจากนั้นเราก็มา ทำการพิจารณาไตร่ตรองว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ย ก็จะ เป็นส่วนหนึ่งของ การปฏิบัติ Laudato si ของศูนย์อมก๋อย ครับ ส่วนในศูนย์ที่สองก็จะเป็นศูนย์ แม่ลาน้อย ซึ่งอันนี้ทางพวกเราไม่ได้เข้าไป แต่ว่าก็มีคุณพ่อ มีซิสเตอร์ มี พี่เลี้ยงผู้ดูแลศูนย์ร่วมกับชาวบ้าน ก็ ทำกิจกรรมเรื่องของการผลิตปุ๋ยอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการปลูกถั่วปลูกผัก และอื่นๆ เพื่อไว้บริโภคไว้ในศูนย์ เพื่อลดค่าใช้จ่าย และขณะเดียวกันเราก็จะมีอาหารที่เราผลิตเองพืชผักที่ปลอดสารเคมี ก็ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ อันนี้ก็เป็น เป้าหมายเป้าประสงค์ของศูนย์ ที่แม่ละน้อย แล้วขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านที่ทำ ไร่ เมล็ดพันธุ์ อันนี้ก็เป็น ไร่ส่วนรวมของศูนย์ ของชาวบ้านเขตวัดแม่ลำน้อย นะครับ อันนี้ก็คิดว่าทั้งเด็กทั้งเยาวชน และผู้ปกครองชาวบ้านก็มีกิจกรรมร่วมกัน ที่จะตอบสนองเรื่องของ Laudato si การรักษาบ้านเรือนส่วนรวมของเรา อันนี้ที่ศูนย์แม่ละน้อยนะครับ แล้วก็ศูนย์อีกต่ออีกศูนย์หนึ่งก็คือบ้านนิรมน ที่ดอยทองจอมทอง ซึ่งอันนี้ก็มีกลุ่ม ผู้สนใจของ ซิสเตอร์คณะแม่ปอน ก็มีการเข้าเงียบ มีการสัมมนา มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็มีพี่เลี้ยงวิทยากรที่มาจากศูนย์แพร่ธรรมก็คือ คุณถาวรก็มาให้ความรู้เรื่อง Laudato si และจากนั้น น้องๆผู้สนใจก็ได้ไปปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นไม้ ในบริเวณ บ้านนิรมนที่ดอยทองนะครับ ส่วนใน ศูนย์ที่ต่อไปก็จะเป็นศูนย์แม่ปอน ที่ศูนย์แม่ปอน ก็มีกิจกรรมร่วมของ เด็กเยาวชนกับผู้ปกครอง ด้วยการ ปลูกต้นกล้วยปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ต่างๆและกลางเดือนสิงหาคม นี้เองที่ทางผู้ปกครอง เอ่อจากที่ต่างๆก็ได้มาช่วยกันปลูกข้าว ที่บ้านแม่ปอน ซึ่งเป็นนารวมของศูนย์ และข้าวพวกนี้ก็ได้ นำ ไปเลี้ยงดูแลเด็กที่ศูนย์แม่ปอน เพื่อให้ลดค่าใช้จ่าย ให้กับผู้ปกครองและทางศูนย์คุณพ่อซิสเตอร์ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยก็สรุปว่าการที่เด็กเยาวชน จะเรียนรู้เรื่อง Laudato si ที่เป็นตัว เอกสารนั้นคงจะยาก แต่การเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ การเรียนรู้ด้วยชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ ง่ายสำหรับเยาวชน จากกิจกรรมหรือสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำเราก็มาเชื่อมโยงว่าสิ่งที่ แต่ละศูนย์แต่ละคนทำนั้นก็คือการปฏิบัติ Laudato si หรือการช่วยการดูแลรักษา แผ่นดินโลก บ้านเรือนส่วนรวมของเรา ตามที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ได้ ออกสมณสารเรื่อง Laudato si สรรเสริญพระเจ้า นี้เป็นสิ่งที่ เราทุกคนมีส่วนร่วมมีบทบาทอย่างยิ่งที่เราจะต้องต้องช่วยการ ฟื้นฟูระบบนิเวศให้โลกของเราให้น่าอยู่ต่อไป